วางกระสอบขึ้นมาให้มันเพียงนี้
ครับก็ ขอสวัสดีกันอีกสักคลิปหนึ่งเลยนะครับนี่นะครับคลิปนี้แหมนะออกจะ มาอัปเดตนะครับในส่วนของ นี่เลยนะครับนะผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับของทาง องค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 16 นาฬิกากับ 38 นาทีนะครับ นะตอนนี้ นะทางพี่น้องนะ พี่น้องชาวพนักงานส่วนตำบลของเรานะครับพนักงานนะก็กำลังดำเนินการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำค้างนะครับให้กับ นะฮะพวก ที่เป็นนี่เลยนะฮะพวกถั่วนะแล้วก็ พวกไม้เลื้อย นะครับโดยเราเองนะก็จะมีการจัดทำค้างแบบหลากหลายนะครับนำเอาวัสดุที่ เรามีอยู่นะครับอย่างเช่นนี่เลยนะฮะมองใกล้ๆนะนี่แบบนี้นะฮะก็จะเห็นเป็น ตาข่ายนะครับนะฮะ นี่ตาข่ายตัวนี้นี่เราจะ ให้เขานะครับโดยเฉพาะพวกแตงนะนี่นะฮะนะได้ขึ้นนะครับนะฮะได้เลื้อยขึ้นไป สูงๆแบบนี้เลยนะครับนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ไม้ไผ่นะไม้ไผ่ นะครับนะที่เห็นเป็นไม้ไผ่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ที่ เราเองนะครับได้ให้ทางพนักงานของเรานะไปตัด นะที่บริเวณ ผืนป่าใกล้ๆนี่เองนะแล้วก็จะนำมาทำเป็น ค้างนะครับเป็นรูปแบบที่ แอดมินได้ โพสต์นะครับลงไปใน Facebook นะครับ นี่นะฮะเป็นแบบ ที่เป็น กระต๊อบนะฮะเป็นกระต๊อบนะครับโดยนะเดี๋ยวเราจะนำเอา พวกนี่เลยนะครับถุงถั่ว ถุงแตงนะครับนะพริกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะจัดขึ้นนะครับเพื่อให้เขาได้เลื้อยนะครับนี่นะเลื้อย นะไปตามรูปแบบนะที่เราวางเอาไว้นะครับเป็นรูปแบบทรงกระต๊อบนะครับ นะ เพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็ จะได้ใช้เป็นจุดถ่ายภาพเช็คอินได้นะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของผักอินทรีย์รีไซเคิลนะครับนะก็เรียกได้ว่าสวยงามแล้วนะครับสวยงามแล้ว นะฮะแล้วก็ท่านนายกมาริสาเมื่อวานนี้ก็ได้มีการรดนะครับนะ เขาเรียกว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้เห็นแวบๆนึกว่าใครเอ่ยนะครับนะฮะวันนี้ท่านนายกมีอะไรมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวรีไซเคิลของเราบ้างครับ
อ๋อวันนี้เหรอคะ
ครับผม
วันนี้นะคะเราทำค้างไม้เลื้อยนะคะวันนี้ค่ะค่ะ
หมายเลื้อยเหรอครับ นะแอดมินก็ได้โพสต์ลงไปแล้วก็มีคนสนใจอยู่พอสมควรนะครับมีหลายแบบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทำ วันนี้เราทำจากวัสดุเหลือใช้นะคะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
อวนนะคะอวนหาปลานะคะ
วันนี้ได้มาแต่ใดมาครับ
อ๋อของช่างอึ่งเอามาค่ะ
ใช่ไหมมันก็ใช้ประโยชน์ได้
ใช่ค่ะแบบว่ามันขาดแล้วเขาใช้หากินไม่ได้ละ
ยิ่งดีแล้วนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็มีเยอะอยู่แล้วจะทิ้งไปก็เสียดายนะเนาะ
ใช่ค่ะ นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ตัวนั้นเราทำเป็น หลักไม้เลื้อยถั่วนะคะ ตรงนั้นเราก็จะใช้อวนเหมือนกันนะคะทำ
ครับผม ใช่ ท่านนายกมีแผนว่าจะทำประมาณกี่แปลงครับ แล้วก็ว่าจะทำยังไงดี
3แปลงค่ะ 3แปลงนะคะเดี๋ยวนี้เรามีหนึ่งมีถั่วนะคะ
3 แปลงเนาะถั่วเรามี 3แปลง มีถั่ว
มีถั่วแปลงหนึ่งนะคะ แปลงใหญ่ถั่ว
ครับ ถั่วแปลงใหญ่นะครับ
นะคะ แล้วก็มีนี่
นะ
เลยนะคะ แปลงนี้
แปลงนี้คือ
บวบนะคะ
บวบอ๋อบวบนึกว่าผมนึกว่าเป็นแตงไม่ใช่นะ
บวบเหลี่ยมนะคะ แปลงนี้บวบเหลี่ยมนะคะค่ะ
โอ้น่าจะสวยนะอันนี้คือบวบเหลี่ยม
เนี่ยบวบเหลี่ยมนะคะตรงนี้
เขาก็จะเลื้อยตามนี้เลยนะครับอ๋อเก็บง่ายนะครับ
ค่ะใช่นะคะ
แบบนี้
ตรงนี้เป็นแตงเป็นแตงนะคะ ตรงนี้แปลงนี้
ตัวนี้แตงนะกะว่าจะทำรูปแบบยังไงครับตัวนี้
แตงค่ะ ค่ะเขาก็จะทำเหมือนกันนะคะ
อ๋อแสดงว่าจะทำแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอ้
ช่างเราจะทำแบบเดียวกันเหรอคะ ตรงนี้
สองแปลงนี้
ทำแบบเดียวกันนะคะ
แบบเดียวกันเนาะก็แสดงว่า 2แปลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ท่านนายกได้ไอเดียมาจากไหนครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้เราก็ศึกษาเขาดูใน YouTube นะคะใช่ค่ะ
YouTube เนาะแม่นะเป็นกูรูเป็นอาจารย์ให้กับเราเลย
ใน Google นะคะ
นะครับ
เราก็ว่างๆก็ค้นหานะคะ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะง่ายสำหรับการ
ค้นหาใช่ใช่นะคะ
ที่เราจะเก็บเนาะ
ก็พอดีเลยนะคะ
นะครับ
ตรงนี้มันเข้ากับไอเดียของพวกเราเลย เราปลูกใส่กระสอบปุ๋ยนะคะ
ครับ
เราสามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะทำเป็นค้างตรงนี้
ใช่ ตัวนี้ผมว่าจุดเช็คอินน่าจะ work ที่สุดแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ
เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนด้วยแล้วก็นะถ้าจัดดีๆโอ้โหนะเป็นซุ้ม
ตรงนี้ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะมีผลผลิตผมว่าไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวเรากำลังวันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยคอกอีกนะคะวันนี้
ครับ เมื่อวานนี้เห็นทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว
ทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะค่ะ
นะครับ ก็มี FC หลากหลายท่านนะถามเข้ามานะเพราะแอดมินก็อัพลง
ค่ะ
YouTube ด้วย
ทำไปเมื่อวานได้9 ขวดนะคะนั่นไงเราเก็บไว้อยู่ตรงนั้นนะคะ
ใช่ไหมฮะ อ๋ออันนี้คือ9ขวด
9 ขวดทำเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้รถเรียบร้อยใช่ไหมท่าน
ค่ะลดไปเรียบร้อยนะคะ
นะฮะแล้วเราจะใช้เวลากี่วันถึงจะดูในส่วนของ
ประมาณ 5 วันนะคะเราจะมาดูความแตกต่างนะคะ
ความแตกต่าง 5 วันเนาะ
ค่ะใช่ค่ะนะคะ
เดี๋ยว FC ลองดูนะครับ
เมื่อวานนี้เราลดทุกแปลงนะคะ
อ๋อไม่เหี่ยวนะนายกนะ
ลดทุกแปลง ค่ะไม่เหี่ยวนะคะ เห็นไหมคะ
<laughs> ไม่เหี่ยวนะแต่ว่าขึงขังเข้ามาทันทีนะนี่นะ
เห็นไหมคะ ค่ะสดชื่นเลยนะคะไปดูผักบุ้งนะคะ
โอ้โหนะครับ
ยิ่งสุดยอดเลยนะคะ
โอ้เมื่อวานนี้ยังคอตกเหี่ยวๆอยู่เลยนะเจอจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเข้าไปโอ้โหเรียกว่า
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อวานนี้เราลดทุกแปลงนะคะ เราอยู่กันจนค่ำนะอันนี้คือเราทำเพิ่งทำเมื่อวานนี้นะคะตรงนี้
ตั้งเลยนะฮะ อันนี้คือทำเมื่อวานนี้
ทำเมื่อวานนี้นะคะได้9
นะครับ
ขวดนะคะตรงนี้
แสดงว่า1 ขวดต่อ
ต่อน้ำ10 1แก้วต่อน้ำ10 ลิตร
1แก้วต่อน้ำ10 ลิตร
ค่ะถังเรา120 ลิตร เราใส่ไปถังละ1 ขวด ค่ะ
ครับครับมีคนสนใจอยู่พอสมควร
เมื่อวานนี้เอามาจากบ้าน 10 ขวดนะคะ ใช้หมดพอดีเลยเมื่อวานนี้
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็คือแปลงผักบุ้งนะคะเนี่ยผักบุ้ง
นี่ก็ ผักบุ้งกำลังโอ้โหนะเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งเป็นผักบุ้ง
มาดูนะคะ เห็นไหมคะ เขียวปุ๊บเนี่ยเราลดนะคะ
ใช่ไหมฮะ เอ๊ะด้านนี้คืออะไรถึงโล่งๆอ๋อแสดงว่าอ่ะ
อันนี้เราลงเมล็ดมะเขือเทศนะคะ เราเพิ่งลงเมื่อวานนี้นะคะ
FC ดูนะฮะอันนี้คือที่โล่งๆอยู่ตรงนี้คือ
ค่ะ เราลงมะเขือเทศหยอดเม็ดมะเขือเทศลงไปแล้ว
เมล็ดมะเขือเทศนะครับ นะ ใช่บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมด้านนี้ขึ้นโอ้โหเยอะเลยนะคือเราแบ่งเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ
ตรงนี้ผักบุ้งค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ นะบางท่านก็กำลังติดตามอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะนายกจะทำอะไรเนาะนะ ฮะมีคนแอบดูอยู่เยอะเลยนะครับ
วันนี้เราใส่ปุ๋ยคอกนะคะ วันนี้ค่ะ
ครับ
ใส่ขี้วัวนะคะ วันนี้ใส่ขี้วัวขี้ควาย
เป็น step ของการดูแล
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นะนี่คืออินทรีย์เขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ
นะครับปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวขี้ควายนะครับปุ๋ยพืชสดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะก็อยากจะให้เราได้รับประทาน
ค่ะ อันนี้ผักสลัดแปลงนี้ก็ผักกาดดอกนะคะ
แสดงว่านี่โล่งๆแบบนี้ทางแสดงว่าท่านนายกนี่สั่งให้เอาสแลบออกแล้ว
ใช่ค่ะ เอาสแลบออกแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ
เขาฟื้นแล้ว
เพราะว่ามันแข็งแรงแล้วค่ะนะคะ
เขาฟื้นแล้ว ครับมันต้องได้รับแสงแดดเนาะท่านเนาะ
เนี่ยดูนะคะ แปลงนี้ผักชีหอมนะคะ ดูกำลังแตกนะคะ เต็มเลยเห็นไหมคะ
โอ้โหผักชีหอมนะครับ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวไม่เกินเดือนหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเก็บ
อีก 2 อาทิตย์อีก2
กินได้แล้ว
อาทิตย์กินได้ค่ะเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ประมาณนั้น
กำลังดีเลยใช่ไหมฮะ
เราต้องถอนกินไปเรื่อยๆนะคะ กินทีเดียวมันกินไม่ทัน
ครับ ไม่ทันแน่นอนนะครับ
ถอนกินไปเรื่อยเนี่ย
นี่15 แปลง
อันนี้หอมแบ่งเห็นไหมคะ เริ่มละแตก
นี่หอมแบ่งก็
หอมแบ่งนะคะแตกยอด
กำลังสวยงามเลยนะครับ
กำลังแทงยอดนะคะ
ครับอันนี้ก็ลด อินทรีย์น้ำซาวข้าวและเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
จุลินทรีย์เหมือนกันค่ะ ลดทุกแปลงค่ะ เมื่อวานนี้เราลดทุกแปลงนะคะ
อัตราการลดนาน ประมาณวันเท่าไหร่ครับ
ก็
หรือว่าเช้าเย็นหรือยังไงวันเว้นวัน
ไม่ค่ะ เราจะลดอาทิตย์ละครั้ง
โอ้อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเอง
ค่ะอาทิตย์ละครั้งนะคะ
แต่ว่าจุลินทรีย์นี่ลดอาทิตย์ละครั้งแต่ว่าน้ำเนี่ยลดได้ปกติ
ใช่ค่ะ ลดปกติค่ะ เราลดจุลินทรีย์แล้วเราก็ราดน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
เป็นอาหารเสริม อ๋อเป็นอาหารเสริมเนาะท่านนายกเนาะ
ใช่ค่ะ เพื่อจะให้ดินร่วนซุยนะคะ
นะครับ
แล้วก็รากดูดซึมอาหารได้ดีนะคะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ
ครับ เป็นตัวช่วย นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็อยากจะแนะนำทางพี่น้องเกษตรกรยังไงท่าน
โอ้โหก็
หรือยังไง
น้ำซาวข้าวนะคะทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนนะคะ
ครับ มันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม
ต้องมีอยู่แล้วนะคะ
ปกติทิ้ง
ค่ะถ้าท่านไม่อยากทำจุลินทรีย์เนี่ยเอาแค่น้ำซาวข้าวเฉยๆนะคะ
ครับ
ไปรดต้นไม้ลองดูนะคะ
ก็ยังโอเคอยู่
ก็ ยังสวยนะคะ ค่ะ ก็ยังสวย
อ๋อแต่ว่าถ้าจุลินทรีย์นี่มันจะเพิ่ม
ถ้าทำจุลินทรีย์เนี่ยนะคะ ถ้าเราใส่ผงชูรสด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
ไปรดพริกเนี่ย ดอกเต็มต้นเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเก็บกินไม่ทันเลย
นั วตั้งแต่ตอนที่ลดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ นะคะจ้ะ
<laughs>
นะคะ
เอายังไงก็ฝากพี่น้องเลยนะฮะพี่น้องชาวตำบลไชยบุรีของเรานะครับทุกครัวเรือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำอินทรีย์นะครับนะปุ๋ยอินทรีย์
นะคะ เดี๋ยวคอยพบกับแปลงผักปลอดสารพิษนะคะ ของอบต.ชัยบุรีเรานะคะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามันผลผลิตเราเจริญเติบโตเต็มที่เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเชิญพ่อแม่พี่น้องมาชมนะคะ
ใช่ไหมฮะ
มาชมแปลงผักของเรานะคะ
แหม ปีใหม่นี้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เขาเรียกว่ามันยังไม่หมดนะ
ค่ะ อ๋อยังค่ะ
รับรองคนมาเต็มแน่นอน
เมล็ดพันธุ์เรายังเยอะค่ะนะคะเราก็จะ
อ๋อแสดงว่าเราจะปลูกหมุนเวียนไปเรื่อย
หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เมล็ดพันธุ์เรายังเยอะ
แสดงว่าโอ้นี่ก็คือส่วนเรียนรู้ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะเนี่ยมาดูแปลงนี้นะคะ ผักตั้งโอ
ตั้งโอ
นะคะ เห็นไหมคะ
นะฮะ
แตกเต็มเลย
นะช่วงปีใหม่นี้เป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนนะครับ
ค่ะเนี่ยตั้งโอนะคะ
นี่ก็คือ
ออกทุกเม็ด
ตั้งโอนะครับ
เนี่ย
เรียกว่าเม็ดพันธุ์ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญที่ท่านนายกยกแปลงขึ้นมามันจะไม่มีวัชพืช
ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นไหมคะหญ้าไม่ค่อยมี
นะเท่าที่เห็นไม่มีเลยนะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
FC ดูนะครับนี่หญ้าเนี่ยอยู่ตรงนี้แต่ว่าขออภัยนะครับนะไม่มีโอกาสที่จะขึ้นมาแถวนี้แน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะไม่มีวัชพืช
นะนี่ก็คือความ เขาเรียกว่าข้อได้เปรียบนะที่เรายกแปลงขึ้นมา
ค่ะ เนี่ย
นะครับ
ตรงนี้นะคะเราก็หว่านบ้านหว่านผักขึ้นช่ายนะคะเนี่ยขึ้นช่ายตรงนี้แต่ออกไม่ค่อยเยอะนะคะขึ้นช่ายเนี่ย
ครับ
ตรงนี้คะน้าฮ่องกงนะคะเนี่ยพันธุ์คะน้าฮ่องกง เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็ได้เอาไปปลูกเป็นแปลงเหมือนผักกาดหอมผักสลัด
เขาเรียกว่าอันนี้คืออนุบาล
อนุบาลนะคะ
อ๋อแสดงว่าอนุบาลเสร็จเรียบร้อย
เราเพาะเมล็ดพันธุ์ก่อน
ครับครับโอ้แสดงว่าเพาะ
นะคะให้ต้นกล้าแข็งแรงก่อนเราค่อยเอา
ได้เยอะนะท่านนายกนะตัวนี้นะ
เยอะค่ะ
แบบนี้เห็นไหม
คะน้าฮ่องกงนะคะ ตรงนี้
โอ้โห คะน้านี่เป็นที่ต้องการมากมายเลยนะครับ
ค่ะ ซองเดียวนะคะนี่เราหว่าน
นี่ซองเดียวเท่านั้นเอง
ซองเดียวค่ะ
แต่ว่า แปลงไม่น่าจะพอแล้วนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวปลูกได้ตั้งหลายแปลงนะคะเนี่ย2-3แปลงได้
ครับ
ค่ะ
เป้าหมายนะครับในการทำโครงการตัวนี้ตอนเริ่มต้นท่านนายกคิดว่าเรามีเป้าหมายยังไงเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้เห็นหรือยังไงครับผม
อ๋อเราก็อยากทำให้เป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่าหน่วยงานของเราก็เป็นหน่วยงานหลักที่อยู่ในตำบลของเราอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
เราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะของพ่อแม่พี่น้องนะคะการทำแปลงผักจากวัสดุเหลือใช้นะคะมาประดิษฐ์ใช้นะคะแล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษนะคะโดยที่เรามีวัตถุดิบที่อยู่ในครัวเรือนของเราอยู่แล้วนะคะใช่ค่ะเราไม่ต้องไปทิ้งนะคะเราสามารถทำประโยชน์ได้นะคะจากของพวกนี้นะคะอย่างน้ำล้างข้าวเนี่ยนะคะทุกครัวเรือนมีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกท่านทำนะคะ
ครับ มีอยู่แล้วไม่ต้องทิ้ง ครับ
ทำมันก็ไม่ได้ยุ่งยากขั้นตอนนะคะแค่เรากรอกใส่ขวดนะคะใส่น้ำตาลทรายแดงแค่3ช้อนแล้วก็นมเปรี้ยวขวดหนึ่ง
สูตรนี้คือแน่นอนละชัวร์ละ
ใช่ค่ะนะคะ หมักไว้7วันนะคะเก็บไว้เป็นเดือน2เดือนก็ได้นะคะใช่ค่ะนะคะ
ครับ ได้หมดเลย นะครับ
ตัวดิฉันทำไว้อยู่บ้านนะคะก็ปลูกผักก็2-3แปลงเล็กๆเพราะมันไม่ค่อยมีพื้นที่นะคะที่บ้าน
ครับ
พอเพื่อนบ้านไปเล่นด้วยก็ให้มาชมผัก อีตอกอีตูใบแมงลักกระเจี๊ยบนะคะ
ถือติดมือไปด้วยใช่ไหมเยอะเลยนะฮะ
ทำไปแล้วก็ ใช่ค่ะ พอไปเห็นแล้วก็เห็นพริกเห็นอะไรก็บอกว่าสวยนะคะก็เอาฝากคนละขวด2ขวดไปนะคะ
อืม ครับไปต่อยอด
แต่เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่บ้านเยอะนะคะประมาณ 20-30 ขวดได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ก็จะเก็บมาไว้ใช้อยู่นี่แหละนะคะ
เดี๋ยวถ้าท่านนายกนะทำได้ดีแล้วก็เราทดลอง
ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ผลผลิตดีเราจะขยายผลแน่นอน
ใช่ นะคะ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวก็
นะฮะ อืม
รอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามดูนะคะว่าการปลูกผักของเรานะคะโดยใช้จุลินทรีย์นะคะที่เรามีอยู่ในครัวเรือนนะคะ
ครับ มันก็คือเขาเรียกว่าขยะอินทรีย์
ลด ใช่ค่ะ
นะฮะ
เป็นของเหลือใช้นะคะ
เป็นของเหลือใช้อยู่แล้ว
ค่ะเห็นไหมคะเราทำนะคะแปลงผักเราก็ใช้กระเบื้องนะคะที่ไม่ใช้แล้วที่กองอยู่นะคะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรแล้วมาทำเป็นขอบแปลงนะคะ
ครับ ครับ เห็นไหมครับ
แล้วก็
สวยดีแปลกหูแปลกตาท่านนายกนะ
ค่ะค้างไม้เลื้อยนะคะเห็นไหมคะเราก็ใช้อวนทำนะคะอวนเนี่ยมีเยอะนะคะแถวบ้านเรานะคะ
ครับ ครับ และอะไรตัวนั้นดำๆเนี่ยนะท่านนายก
อันนั้นก็คือยางรถนะคะยางรถยนต์นะคะ
ยางรถยนต์ อันนี้ยางรถยนต์คือยางรถยนต์ที่เหลือจาก
ใช่ที่เราเปลี่ยนยางทิ้งแล้วนะคะเขาไม่ใช้แล้วนะคะ
พาหนะของเราอยู่แล้ว ครับ
ค่ะ
นะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะท่าน
ก็เก็บมาใช้
FC นะลองดูนะครับนะนี่ก็คือ
ค่ะ
ยางรถยนต์ที่เหลือจากที่อบต.นี่เองแต่ว่าพี่น้องเนาะก็มีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยางรถยนต์ในชุมชน
ใช่
คือในโครงการรีไซเคิลเราไม่
ค่ะ
ได้ซื้อนะแต่ว่ารณรงค์ให้มาทำแบบนี้นะท่านนายกเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่นะคะ
นะครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ พากันทำแปลงผักแบบนี้นะคะ ถึงจะเป็นหน้าฝนก็ยังปลูกกินได้นะคะ เพราะว่าพืชบางตัวเนี่ยนะคะ มันคล้ายๆกับว่าน้ำท่วมขังแล้วมันก็จะตายนะคะ แต่
ครับ
แปลงสูงแบบนี้นะคะ น้ำท่วมขังไม่ตายนะคะไม่ตายนะคะ
น่าจะได้ ครับ แต่ว่าในส่วนของฤดูฝนก็ลองดูเนาะว่าเราจะเลือกพืชตัวไหน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่พืชที่มันเข้ากับหน้าฝนได้นะคะค่ะ
ที่เขาทน ใช่ แต่แน่นอนก็คือแปลงแบบนี้น่าจะอยู่ได้
ใช่
นานหลายปี
แต่กระเจี๊ยบนะคะ
นะครับ
ตัวดิฉันปลูกไปแล้วหน้าฝนนะคะ
ก็รอดใช่ไหม
ฝนปีนี้หนักมากนะคะไม่ตายเลยนะคะกระเจี๊ยบ
ครับ อ๋อ แสดงว่ากระเจี๊ยบนี่ทนฝนแน่นอน
ใช่ทนฝนนะคะ
อ๋อ
กระเจี๊ยบเนี่ยปลูกไปแล้วนะคะ ที่บ้าน เดี๋ยวนี้กำลังเก็บฝักแก่มันไว้
ตัวนี้ ก็ปลูกใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ขึ้น
นี่ไงคะกระเจี๊ยบนะคะ รอดูนะคะ
ขึ้นหรือยังท่าน
ขึ้นแล้วค่ะนี่ไงคะ
ขึ้นแล้วเนาะโอ้แสดงว่าไม่นานนี่ไม่ถึงอาทิตย์
กระเจี๊ยบเขียวนะคะ นี่ไงคะแตกหมดแล้วค่ะ
โอ้นะฮะ
นี่นะคะเห็นไหมคะ
เรายังไม่อ๋ออันนี้คือต้นกระเจี๊ยบเหรอเนี่ย
เราปลูกกระเจี๊ยบ นี่ค่ะต้นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ
โอ้พี่น้อง FC ดูนะฮะเนี่ย
นี่ค่ะ นะคะ
ท่านใดยังไม่เคยเห็น
ตัวนี้ก็คือกระเจี๊ยบเขียวนะคะ
กระเจี๊ยบเขียวนะครับ
กระเจี๊ยบเขียวนี่เป็นพืชที่ทนฝนได้ดีมากนะคะ
เอาละหนึ่งอย่างละ
ตัวดิฉันทำแปลงปลูกมาแล้วนะคะ ประมาณ 20-30 ต้นปลูกแค่ซองเดียวนะคะ เก็บผลผลิตกินทุกวันทุกวันนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้ยังได้เอาเมล็ดพันธุ์มันไว้หลายฝักนะคะ
ครับ
ฝากไปให้ญาติพี่น้องเพื่อนมาที่บ้านมาเล่นด้วยก็เอาให้เพื่อนชิมฝักสดๆเพื่อนบอกว่ามันอร่อยนะคะกินสดได้นะคะ
อร่อยดีใช่ไหมฮะโอ้แสดงว่าหนึ่งอย่างละ
พันธุ์นี้ค่ะ
ที่เราจะปลูกข้ามปีไปเลยนะครับนี่
ค่ะใช่นะคะ ตัวนี้นะคะ
นะ นี่นะครับก็คือกระเจี๊ยบเขียวนะครับพี่น้อง
จ้ะ อันนี้เราลองปลูกดูแปลงเดียวนะคะ
ตัวนี้มันเป็นไม้เลื้อยไหมหรือยังไงท่านนายก
ไม่ใช่ไม้เลื้อยค่ะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะ
เป็นไม้พุ่มใบไม้
ค่ะ เป็นไม้
อ๋อ
ยืนต้น
สูงประมาณเท่าไหร่
สูงอุ้ยสูง เพียงหัวเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่าหัวเลย
ค่ะ เกินหัวอีก
แล้วแต่โอ้
มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เก็บกินไปเรื่อยๆก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆดอกขึ้นไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
เราต้อง เด็ดออกได้โอ้นะครับสุดยอดเลยนะท่านนะ
นะคะ กระเจี๊ยบ ค่ะ
เอาพี่น้อง FC นะลองดูนะครับว่านะสิ่งที่
เดี๋ยวคอยดูนะคะกระเจี๊ยบ ปลูกง่ายค่ะ กระเจี๊ยบนะคะ
เรา ถ่ายทอดให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเขาเรียกว่าวิวัฒนาการของเขา
ใส่แต่ขี้วัวนะคะ
นะครับ
ใส่แต่ปุ๋ยคอกกับน้ำซาวข้าวรดที่บ้าน
เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ
นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าศัตรูพืชเราก็ไม่ทำ
ค่ะ ใช่ๆกระเจี๊ยบไม่เห็นมีเลยนะคะไม่เหมือนพวกบวบพวกอะไรนะคะ
เราจะดูแลเอง ใช่ไหมฮะ
จะมีศัตรูพืช แต่ว่ากระเจี๊ยบนี่ไม่มาใกล้เลย
ไม่มาใกล้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ปลูกอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แต่ว่ากระเจี๊ยบนี่ไม่มีอะไรมาเจาะกินมันเลยแปลกเหมือนกันนะคะ
แสดงว่าพี่น้องเนี่ย นะยังอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเม็ดพันธุ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมแต่จริงๆแล้วมันเป็นสมุนไพรด้วยนะท่าน
นะคะ แต่ว่ากระเจี๊ยบเนี่ยนะคะ กระเจี๊ยบเนี่ยเป็นพืชผักอะไรที่คนไม่ค่อยนิยมกินนะคะแต่ว่าถ้าใครได้กินแล้วจะติดใจใช่ค่ะ
ครับ ครับ ติดใจใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวยังไง
นะคะ
เราจะให้เป็น
ใช่
แหล่งเมล็ดพันธุ์แน่นอน
ค่ะ แล้วก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายด้วยนะคะรักษาง่ายนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเองเนี่ยยิ่งไม่มีความรู้ในเรื่องการเกษตรนะคะ
นะครับ ปลูกง่ายด้วย ครับ ก็ยังปลูกได้
ก็ยังลองผิดลองถูกเอาไปปลูกดู แต่มันก็ได้ผลเกินคาดนะคะ
ได้ผลผลิตแล้ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินไม่ทันเลยทีเดียว
ค่ะใช่นะคะ
โอ้โหนะฮะ
เก็บแค่เราเว้นแค่2วันไปเก็บในแก่แล้วนะคะ มันเจริญเติบโตเร็วมาก
แสดงว่าปลูกแล้วต้องกินให้ทัน
กินให้ทันนะคะ
ไม่ทันต้องแบ่งให้กันกิน
ใช่
นะฮะ
ตัวดิฉันเองก็เลยได้ปล่อยไว้ให้มันเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ
เป็นเม็ดพันธุ์แล้วก็เอาเม็ดพันธุ์มาปลูกใช่ไหมตัวนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อตัวนี้
วันนั้นก็เอามาถุงหนึ่ง
คือปลูกนี่คือรุ่นที่สองใช่ไหม
ใช่ที่เอามาใช่รุ่นที่สองนะคะ
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่มาจาก
ใช่
ทหารพันธุ์ดี
ใช่ค่ะ ใช่รุ่นที่สองนะคะตัวนี้
อ๋ออันนี้คือรุ่นที่สองนะ
ใช่ค่ะ รุ่นที่สอง
พี่น้องลองดูนะครับ
รุ่นแรกตัวที่ฉันปลูกไว้หมดแล้วค่ะ
นี่ก็คือรุ่นลูกนะครับ
ค่ะ
นะฮะรุ่นพันธุ์ต้นๆเนี่ยนะท่านนายกได้ปลูกแล้วก็ทำมาเป็นเมล็ดพันธุ์รุ่นที่สองนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเมล็ดพันธุ์รุ่นนี้จะมีรุ่น3รุ่น4ต่อไปหรือไม่ยังไงนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เอาละครับก็คลิปนี้ก็พอสมควรนะประมาณ 15-16 นาทีก็เป็นการอัปเดตให้กับ
นะคะ จ้ะ
FC ได้รับทราบเนาะเดี๋ยวยังไงเอาเดี๋ยวอ้อน
ใช่ค่ะนะคะ จ้ะ
FC หน่อยให้ติดตามยังไงครับท่าน
อ่ะเดี๋ยวนะคะก็ ฝากนะคะ FC เราทุกท่านนะคะ ช่วยติดตามนะคะว่าดูนะคะว่าผักสวนครัวของอบต.ไชยบุรีของเรานะคะ มันจะเจริญเติบโตงอกงามแค่ไหนนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
ครับ โอเคเลยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
นะคะสวัสดีค่ะ